โจทย์ข้อนี้เนี่ยพอเราเขียนเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เขาต้องการให้เราหาคำตอบเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ เขาต้องการให้เราหาคำตอบทั้งหมด 3 อย่างคำตอบแรกเนี่ยเขาต้องการให้เราหาสินทรัพย์นะครับหรือ A คำตอบที่ 2 เขาต้องการให้เราหาหนี้สินนะครับคือ L และคำตอบที่ 3 เขาต้องการให้เราหา OE คือทุนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาหากันทีละคำตอบนะครับว่าข้อนี้สินทรัพย์เป็นเท่าไหร่เสร็จแล้วเราค่อยไปหาหนี้สิน เสร็จแล้วเราค่อยไปหาทุนนะครับข้อที่ 4 ครับ ร้านดีใจบริการนะครับ ดีใจที่ได้บริการเนาะร้านดีใจบริการนะครับ มีเงินสดนะครับอยู่ 40,000 บาทนะครับ มีลูกหนี้ 60,000 มีที่ดิน 800,000 นะครับ มีอาคาร 600,000 มีอุปกรณ์สำนักงาน 80,000 ครับ มีเจ้าหนี้การค้า 100,000 แล้วก็มีเงินเบื่อกระโดดจะมาดาอซูเรซเบเร ลิ้นพันไปแล้วนะครับ มีเจ้าหนี้การค้า 100,000 นะครับ แล้วก็มีเงินเบิกเกินบัญชี 20,000 นะครับ อันดับแรกเลยถ้าทำอะไรไม่ได้นะครับลูกนะครับ ถ้าทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย นั่งเฉยๆ แล้วก็ตั้งนะโมสัก3จบก่อนนะครับผม เสร็จแล้วนะครับให้ดูว่าโจทย์เขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับ
Okay. Yeah.
นะไม่ใช่ว่าเจอโจทย์ปุ๊บโอ้โห เห็นปุ๊บ โอ้โหร้องเพลงขึ้นมาเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาเรียนไง แกมาเรียน <laughs> ไม่ใช่ฟุบ ฟุบอยู่ที่โต๊ะ นะไม่ใช่แบบว่าอาจารย์ริชาร์ดพออาจารย์ริชาร์ดเริ่มพูดปุ๊บเราไหลไว้ไหลไหลไถไถไถหัวจะถึงแล้วหัวจะถึงโต๊ะแล้วหัวจะถึงโต๊ะไปแล้วครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เนี่ยแล้วก็บอกว่าครูสอนไม่รู้เรื่อง อ๋อ มันควรจะรู้เรื่องไหมล่ะ <laughs> อ่ะโอเค ร้านดีใจบริการมีเงินสดเงินสดเป็น A นะครับมีลูกหนี้ลูกหนี้เป็นอะไรโลก เป็นสินทรัพย์ใช่ไหมเป็นสินทรัพย์ก็ต้องเป็น A เอาวางปากกาปุ๊บหัวไถเลยใช่ไหม วางปากกาปุ๊บหัวไถลงไปเลยนะครับ ที่ดินเป็นอะไรโลก เป็น A <laughs> คนบอกที่ดินเป็นธรรมชาติ นะครับอาคารเป็นอะไรโลกอาคารเป็นปวกอะปวกขึ้นจ้ะ นะครับอาคารเป็น A นะครับอุปกรณ์สำนักงานเป็นอะไรโลกเป็นอุปกรณ์สำนักงานเป็น A นะครับเป็น A นะครับเจ้าหนี้การค้าเป็น L เป็นหนี้สินนะครับเงินเบิกเกินบัญชีเป็น หนี้สินเป็น L โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมี A อะไรบ้างนะครับเรามี A เงินสด A ลูกหนี้ที่ดินอาคารอุปกรณ์สำนักงานอันนี้คือ A ของเราทั้งหมดนะครับต่อมาเราก็มี L ด้วยคือหนี้สินหนี้สินเราก็มีเจ้าหนี้การค้ากับเงินเบิกเกินบัญชีนะครับอ่ะโอเคทีนี้เรามาหาทีละตัว ข้อที่1เขาต้องการให้เราหาคำตอบคืออะไรลูก 4.1 สินทรัพย์เท่าไหร่นะครับ เขาต้องการให้เราหาสินทรัพย์ นะครับ นะข้อ1เนี่ยนะครับโจทย์เขาให้เราหาอะไรลูก จงคำนวณหาสินทรัพย์นะครับ อ้าว ไม่ทันได้ลอกโจทย์ไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรลูก อันแรกเขาให้ต้องการให้เราหา A นะครับดังนั้น A ของเรามีอะไรบ้างนะ 40,000 ใช่ไหม A มี 40,000 คือเงินสดนะครับมีลูกหนี้ 60,000 นะครับมีอะไรอีกลูก มีที่ดิน 800,000 มีอะไรอีกลูก มีอาคาร 600,000 นี่คือ A ของเราทั้งหมดนะครับมีอะไรอีกลูก อุปกรณ์สำนักงานนะครับมีอุปกรณ์อีก 80,000 ดังนั้นเราจะมีสินทรัพย์ทั้งหมดเท่าไหร่ลูก สินทรัพย์ทั้งหมดเท่าไหร่เอาสินทรัพย์มาก่อนลูก ของสารเรามีสินทรัพย์เท่าไหร่ลูก 1,580,000 บาท อันนี้ จริงหรือเค้กลูก <laughs> อันนี้จริงหรือเค้กถามก่อน เดี๋ยวรอดูคำตอบเพื่อนก่อน ถ้าคำตอบเพื่อนมาเท่ากันแสดงว่าถูกนะครับ เบนจ่าตอบมาแล้วนะครับเบนจ่าก็ได้1,580,000 บาทนะครับได้เท่ากับคลองสารเลยน่ารักมากเก่งมากแสดงว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวครูลองกดเครื่องคิดเลขอันเล็กๆของครูก่อน 40,000 นะครับ บวก 60,000 บวก 800,000 บวก 600,000 บวก 80,000 อ่ะถูกต้องนะครับ 1,580,000 บาท อันนี้คือ สินทรัพย์ครับเป็นคำตอบของสินทรัพย์นะครับผม ต่อมานะครับข้อ 4.2 เขาต้องการให้เราหาหนี้สินนะครับว่าหนี้สินมีมูลค่าเท่าไหร่ นะครับหนี้สินคือ L ใช่ไหมลูก L เราได้ L เรามีอะไรบ้างลูก มี L เจ้าหนี้ 100,000 ถูกไหม แล้วก็เงินเบิกเกินบัญชีอีก 20,000 นะครับ 100,000 กับ 20,000 รวมกันเป็น 120,000 บาท โอเคเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม อ่ะขอบคุณทางด้านของชลบุรี นะครับ นะขอบคุณทางด้านของสารด้วยนะครับของสารตอบทุนมาให้ครูแล้วนะครับเก่งมากแล้วก็ขอบคุณทางด้านของเบญจนะครับ โอเคทีนี้เราต้องการหาคำตอบที่3ครับ คือบัญชี ส่วนของเจ้าของหรือทุน OE ข้อนี้นะครับเหมือนเดิมครับเราต้องการหา OE ใช่ไหมแต่เราจะหา OE ไม่ได้ นะครับเราจะหา OE เลยไม่ได้ถูกต้องไหมเราต้องไปแทนค่าในสมการก่อนนะครับแทนค่าในสมการที่ว่าก็คือ A เท่ากับ L บวก OE A ของเราเป็นเท่าไหร่โลก 1,580,000 บาทอันนี้คือ A L 120,000 บาท ส่วน OE ขอโทษทีครับบวก OE ส่วน OE เรายังไม่ทราบใช่ไหมโอ้ยโทษทีลืม นะครับส่วน OE เนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับเราเลยต้องแทนค่าก่อน 1,580,000 นะครับ ลบ 120,000 เท่ากับ OE ดังนั้น OE คือ 1 <laughs> ดังนั้น OE คือ นะ158000ใช่ไหม ลบ 120,000อ่ะ เราจะได้ OE คือ 1,460,000 บาท อันนี้คือบัญชี OE ครับ 1,460,000 บาท โอเคนะครับ นี่3คำตอบนะครับ 1,400,000นะครับอันนี้ L 120,000นะครับแล้วก็ A คือ 1,580,000 บาทนะครับอันนี้คือคำตอบนะครับของข้อที่4เพราะว่าข้อที่4เนี่ยเขาก็ต้องการให้เราเนี่ยหา มูลค่านะครับของสินทรัพย์ นะครับมูลค่าของหนี้สินแล้วก็มูลค่าของทุนนะครับซึ่งเราก็จะได้คำตอบคือสินทรัพย์เท่ากับ 1,580,000 บาทครับผม เราก็ได้คำตอบของหนี้สิน 120,000 บาท และเราก็ได้คำตอบของทุนคือ 1,460,000 บาทครับ ข้อ 4 เรียบร้อยนะ